ดูแลยากไหมครับไม้ตัวนี้
มันก็ไม่ได้ยากเลยนะ
อ๋อ
มันตายยากนะนี่มันทน
ครับมันทน
ขนาดผมไม่ได้ดูแลตั้งนานนะ
ครับผม
เนี่ยผมเพิ่งมาดูแลเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ2 เดือนแรกนี่ผมไม่ได้ดูแลเลย
อืม ครับครับ
ปลูกทิ้งไว้เลยมันทนแรงนะท่านดรมันทนแรง
ครับ
มันไม่ตายเลยนะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับท่านดรกฤษดา
ครับสำหรับวันนี้ก็นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับได้มาเยี่ยมแปลงของลูกค้านะครับซึ่งเป็นแปลงของตัวแทนของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คือแปลงท่านผอ.วันชัยนะครับ
ครับผม
ก็แปลงนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านเล่าความเป็นมานะครับว่าเป็นมาอย่างไรนะครับทำไมถึงปลูกไม้ชนิดนี้และปลูกไปแล้วกี่ต้นครับผม
สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนบริษัทหงมู่ไทยแลนด์จังหวัดหนองคายนะครับ ก็ได้ทำการปลูกที่นี่6 ไร่นะครับเอามาตัวเล็กๆเลยนะฮะ
ครับ
เอามาแค่นี้เอง
อืม
ตอนนี้4 เดือนแล้วปลูกเมื่อกลางเดือนกันยายนที่แล้ว
ครับครับ ครับครับผม
64นะครับตัวนี้ก็มามกราคม65นะครับเหตุที่มาปลูกพะยูงเนี่ยก็เพราะว่าได้ทราบจากสื่อต่างๆแล้วก็เรียนรู้ต่างๆว่าไอ้ผมมันชอบต้นไม้อยู่แล้ว
อืม ครับครับครับ
นะครับแล้วก็ใกล้จะเกษียณเนี่ยก็จะ
อืม
หาเอาแบบนี้ดีกว่า
ก็ถือว่าเป็นเงินออมในอนาคต
เป็นเงินออมเป็นเบี้ยยังชีพนะ
ครับครับครับก็ถือว่ามันน่าจะสามารถสร้างรายได้
เสริม เพิ่มบำนาญอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับทีนี้ก็
แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับท่านผอ.ครับ
อยู่ที่ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
ครับ ผู้ที่สนใจปลูกพะยูงผ่านมาเที่ยวหนองคายอยากจะขอคำแนะนำหรือขอคำปรึกษาหรือมาดูแปลงของท่านผอ.ที่จะเพิ่งเริ่มปลูกเนี่ย
ครับ
จะติดต่อได้เบอร์ไหนครับ
ก็ยินดีนะครับติดต่อมาที่เบอร์ 0897101332
ครับแล้วก็เห็นผมมาสัมผัสแปลงนี้นะครับก็เห็นมีการวางระบบน้ำนะครับท่านผอ.วางระบบน้ำเนี่ยลงทุนเยอะไหม
ครับ
นะครับในการปลูกนะครับแล้วก็ให้น้ำอาทิตย์ละกี่ครั้งครับในเรื่องของการดูแล
อันนี้ผมให้น้ำอาทิตย์ละ1 ครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งในช่วงหน้าแล้ง
แต่ ในช่วงนั้นยังไม่ได้ให้เลย
ใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีเวลาช่วงนั้นเพิ่งมีเวลาเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ
ครับครับ ครับครับ
ก็เริ่มให้น้ำนะครับ ให้น้ำนี่ผมจัดการเองหมดเลย
อืม
ตรงนี้มันอยู่ห่างไกลแล้วก็ใช้ปั๊มสูบน้ำ
ครับครับ
เครื่องหนึ่งนี่ซื้อมา 3,000 กว่าบาท
ครับผม
เอามาลงเสร็จสูบน้ำจากลำห้วยแล้วก็เอากลับบ้าน
ครับ อืม
แล้วก็วางระบบน้ำทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ
แต่แปลว่าการสูบน้ำแต่ละครั้งเราก็ค่อยเอามาตั้งเพราะเอามาตั้งไว้ไม่ได้กลัวขโมย
เอามาตั้ง กลัวขโมยแล้วก็ยกกลับบ้าน
ครับครับ ครับครับ
ก็ตั้งวันละ2 ชั่วโมง
ครับผม
แล้วก็ดูแลเส้นน้ำมันไปดูแลไป
ดูแลยากไหมครับไม้ตัวนี้
มันก็ไม่ได้ยากเลยนะ
อ่า
มันตายยากนะนี่มันทน
ครับมันทน
ขนาดผมไม่ได้ดูแลตั้งนานนะ
ครับผม
เนี่ยผมเพิ่งมาดูแลเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ
ครับ
2 เดือนแรกนี่ผมไม่ได้ดูแลเลย
ครับครับ
ปลูกทิ้งไว้เลย
ครับ
เพราะว่ามันปลายฝนเนาะมันก็อาศัยน้ำฝนอยู่ พอมันแรงเข้ามานี่ประมาณสักธันวามานี่แหละ
ครับครับ
ธันวามกราพฤศจิกาปลายพฤศจิกาผมมาให้น้ำ
ครับแปลว่าคือการดูแลเนี่ยแปลงเฉพาะส่วนของผอ.เองเนี่ยปลูกไปในส่วนตัวนะก็คือ600เนาะ
600 ต้น
600 ต้นนะครับในพื้นที่6ไร่นะครับ
ครับ
ผมมองว่าในการปลูกไม้ทุกตัวนะครับมันมีความสำคัญทั้งหมดอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเล่นไม้ตัวไหนเนาะ
ครับ
แต่สิ่งที่เราเลือกเล่นไม้พยุงสายพันธุ์นอกเนี่ยหนึ่งละการเลือกเล่นก็คือต้องศึกษาข้อกฎหมายก่อน
ใช่
นะครับว่าข้อกฎหมายมันเป็นอย่างไรเพราะไม้พยุงเนี่ยครับในสายพันธุ์นอกหรือสายพันธุ์ไทยก็แล้วแต่นะครับไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ติดในบัญชี2ไซเตสเพราะฉะนั้นการปลูกก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อกฎหมายนะครับต่างๆใช่อยู่พรบป่าไม้นะครับแก้ไขแล้วนะครับในปี 61 เนาะแก้มาตรา 7 ว่าให้ปลูกพยุงไทยได้ในพื้นที่กรรมสิทธิ์นะครับปลูกได้เลยสามารถแจ้งตัดแจ้งเคลื่อนย้ายได้นะครับตามกฎหมายนะมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นแต่บังเอิญเนี่ยพยุงไทยที่ผมไม่เล่นนะครับในส่วนของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยไม่เล่นเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือมันอาศัยเวลานานเกินไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับสองก็คือพยุงไทยยังไม่สามารถที่จะส่งออกนอกประเทศได้นะครับเพราะมันไปติดมติครม. 51 ทีนี้ในเรื่องของการเปรียบเทียบราคาก็คือทำไมต้องเล่นพยุงสายพันธุ์นอกพยุงสายพันธุ์นอกในบรรดาราคาพยุงทั้งหมดเนี่ยราคาที่แพงที่สุดเนี่ยเราก็จะไล่เลยครับอันดับ1อันดับ2เนี่ยก็คือพยุงสายพันธุ์ของจีนกับของเวียดนาม
อืม ครับ
นะครับถัดลงมาก็จะเป็นกลุ่มของพยุงของอินเดียที่เขาเรียกกันนะฮะพยุงไทยจะติดราคาเล้งที่อันดับที่4ที่5นะครับ
อืม อืม
ในตามตารางนะครับ
ครับผม
ทีนี้ในการมองก็คือโอเคละส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยแต่กับพยุงไทยเนาะแต่มันเป็นเรื่องใหม่ที่เป็นพยุงสายพันธุ์นอกที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการนำเมล็ดหรือกล้าพันธุ์เข้ามาเนี่ยผู้นำเข้าเนี่ยจะต้องมีการแจ้งให้ถูกต้องตามกฎหมายคือแจ้งขั้นตอนการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะพันธุ์นะครับให้ถูกต้องนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีการนับจำนวนต้นไม้ขึ้นทะเบียนมาให้ถูกต้องก่อนจะนำไปจำหน่ายเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะมีบัญชีแนบท้ายไว้อยู่ครับท่าน
อืมครับ
ถ้าเราจะซื้อกล้าจากที่ไหนนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับว่า ให้พิจารณาให้ดีว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ติดในบัญชีอย่างที่เราเข้าใจกันเพราะฉะนั้นเป็นไม้ที่จัดอยู่ในกลุ่มของพืชอนุรักษ์การจะไปซื้อกล้าพันธุ์ไม่ใช่ว่าไปเดินซื้อจากที่ไหนก็ได้นะครับให้ถามเขาก่อนว่าได้รับการขึ้นทะเบียนไปหรือยังถ้าผู้ขายคนนั้นมีเอกสารยืนยันว่าได้รับการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะพันธุ์ที่อย่างถูกต้องตามกฎหมายมันก็จะมีทะเบียนคุมอยู่แล้วว่าจำนวนกี่ต้นนะครับก็สามารถที่จะซื้อขายได้นะครับเอามาปลูกนะครับแล้วก็ขอใบรับรองจากเขาในเบื้องต้น
ครับ ใช่ ไม่ใช่ไปซื้อจากข้างทางมา
ใช่ครับ
อ่า
คนส่วนใหญ่จะมองอย่างนั้นครับว่า
ไปซื้อจากข้างทางมานี่มันไม่มีไซเตสควบคุม
ประกาศขายตามอินเทอร์เน็ตตามโลกโซเชียลครับต้นละ10
ตามเน็ตบ้าง
บาท 20 บาทนะครับก็ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้
ตามข้างทางบ้าง ครับ
แต่ นะครับเวลาจะแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับจะแจ้งตัดเนี่ยจะมีปัญหาละนะครับเพราะว่าเขาต้องดูว่าที่มาที่ไปของไม้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะไม้เวลานำเข้าจากจีนเวลานำเข้าจากเวียดนามเนี่ยมันจะต้องมีเอกสารนำเข้ามานะครับมาแสดง
ใช่
ต่อไซเตสของไทยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการยื่นและทำตามขั้นตอนนะครับหากท่านผู้ชมไม่เข้าใจตรงกระบวนการหรือยังไงสามารถโทรสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นะครับอย่างเช่นกรมวิชาการเกษตรโทรไปสอบถามที่ไซเตสได้นะครับว่าไม้ชนิดไหนบ้างที่เป็นไม้ที่ติดในบัญชีไม้ตัวไหนบ้างที่ไม่ใช่ไม้ที่ติดในบัญชีอย่างเช่น
ใช่
ประดู่ สักอย่างเงี้ยก็ปลูกได้เลยครับไปขอกล้าพันธุ์จากหน่วยต่างๆหรือไปซื้อจากแหล่งที่เขาเพาะกล้าขายก็ได้นะครับก็ปลูกไว้เลยบนที่ดินแต่สิ่งสำคัญคือการปลูกไม้ท่านต้องทำใจครับว่ามันต้องอาศัยระยะเวลาวันนี้ท่านผอ.ดูแลต้นไม้นะครับผมเชื่อว่าระยะเวลาอีกไม่นานต้นไม้ก็จะดูแลเราไว้
อืม กะว่า10 ปี <laughs> อ่า
10 ปีถ้าเราดูแลดีนะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกความเข้าใจว่าถ้า10
ปี
ปีแล้วต้นไม้ยังไม่ได้ขนาดก็ยังขายไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นพยายามดูแลต้นไม้ให้ได้
ครับครับ ก็จะให้น้ำให้ปุ๋ย แต่10 ปีเนี่ยกะว่าจะเล่นต้นละ50,000เลยนะ
ถ้ามันได้ขนาดอย่างนี้เนาะเวลาคำนวณก็คือ
<laughs> 500 100 กิโล คิดว่า100 กิโล
เอาหน้าเนาะเริ่มตั้งแต่หน้า6หน้า7หน้า 8นะครับไล่ตั้งแต่กิโลกรัมละ500
ครับ อืม
จะเป็นกิโลกรัมละ600 700 800ขึ้นไปยังไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของหน้าไม้นะครับคือแก่นของมันนะครับแก่นของมันก็จะเริ่มขายได้
ใช่ใช่ ผมกะว่า10 ปีเนี่ยจะให้อยู่ที่ต้นละ100 กิโลอย่างต่ำ10 ปีนะ
อืมครับครับ
ต้นขนาดเนี้ย100 กิโล100
ครับ
กิโลแล้วก็ถ้าหากว่าละ500เนี่ย500 บาทต่อกิโลนี่ก็ตก50,000แล้วนะ
ครับใช่
ถ้ามันเกินไปนั้นยิ่งเป็นบุญ <laughs> ยิ่งได้เยอะยิ่งเป็นบุญ
ก็เกินกว่านั้นก็เป็นบุญนะครับแต่ว่าถ้ามันอยู่ที่ว่าหนึ่งเราดูแลต้นไม้ได้ไหมนะครับว่ามันจะไปถึง100
<laughs> จะพยายาม ดูแลด้วย ใช่ใช่ น้ำปุ๋ย
กิโลหรือเปล่ามันก็อยู่ที่
อ่า
เจ้าของแปลงแต่ละแปลงเนาะแล้วก็สภาพพื้นดินแต่ละ
อ่าฮะ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเลย
สภาพพื้น ครับผม
ต้องได้100 กิโลขึ้น
ถ้าตั้งเป้ามีเป้าหมายอย่างนั้นเราก็ต้องทำให้มันได้นะครับเราก็ต้องทำให้มันได้
<laughs> ต้องได้ ต้องได้ นะครับไม่ ต้องให้ได้
นะครับก็
ก็จะเล่นปุ๋ยเล่นน้ำด้วยนะครับปุ๋ยนี่จะใส่กะว่าจะใส่ปีละครั้ง
ครับ ครับผม
ส่วนน้ำนี่จะสัปดาห์ละครั้ง
ถ้าส่วนใหญ่ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ดีก็ช่วงหน้าแล้งนี่แหละเพราะหนึ่งมันรับแดดได้เต็มที่สองเราก็อัดน้ำอัดปุ๋ยส่วนหน้าฝนเนี่ยเพราะไม้พวกนี้มันจะชอบแดดจัดอยู่ละ
นั่นแหละนะ อืม
นะครับถ้ามันมีร่มอย่างเช่นถ้าหน้าฝนมันก็จะมีอากาศครึ้มหน่อยเนาะ
ครับ
การสังเคราะห์แสงก็จะไม่ค่อยดีมันก็จะเจริญเติบโตช้าแต่
ครับ
ถามว่ามันดูแลง่ายไหมมันดูแลง่ายนะ
ครับ
ไม้พวกนี้ครับถือว่าตายยาก
มันใช้เวลาน้อยดูแลน้อย
ครับผมใช่ใช่ใช่
ผมดูแลแค่สัปดาห์ละครั้งเอง
ครับครับ
แล้วก็ทำรั้วทำอะไรไว้แล้วก็จบแค่นี้
แต่ว่า100 กิโลที่ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยก็คือไม่รวมกับพีนะ
ครับครับ
เอาเฉพาะแก่นนะครับดูเอาให้มันได้
อ่า ได้ต้องสู้ให้ได้
แต่ว่าถ้าสมมติว่า10 ปีนะครับว่า
<laughs> อ่า
ถ้ามันยังไม่ได้เวลามันอาจจะขยับไปเนาะตามขนาดความใหญ่มัน
ก็ไม่เป็นไรก็ในไอเดียของผมนี่คิดว่า จะขายทีละต้นสองต้นกินไปเล่นไปทั้งแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
จะขายต้นนี้เอาสมมติว่าได้40,000 30,000 40,000ก็ไปเนี่ย
ครับ
ทั้ง600ต้นเนี่ย
มันก็เป็นระยะยาวอ่ะก็คือผมเชื่อว่าลูกหลานเราแม้กระทั่งลูกเราเนี่ยต่อไปมันไม่ได้แย่งที่ดินกันนะเขาจะแย่งก็คือต้นไม้เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินที่สามารถขายได้นะครับจะต้องเป็นต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องเนาะ
<laughs> ครับ ใช่ของเราทำถูกต้อง
การขึ้นทะเบียนแม้กระทั่งว่าทะเบียนของตัวต้นกล้ามาจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือมีเอกสารรับรองแล้วก็มีการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเนี่ยสมมติว่าเราปลูกไปแล้วในปีที่3ก็สามารถเริ่มขึ้นได้นะครับถ้าเรายังไม่พอใจในขึ้นปีที่3เราก็ไปขึ้นปีที่5 6 7ก็ได้หรือไปขึ้นตอนก่อนตัดขายไม้ก็ได้ครับผม เพราะฉะนั้นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะมีเอกสารนะครับแล้วก็เดี๋ยวบริษัทจะได้มีการประสานเอาแบบฟอร์มต่างๆเมื่อแปลงของท่านปลูกครบ3ปีเราก็จะมีเอกสารมาในการ
ครับ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ต้นไม้ด้วยเป็นสินทรัพย์ด้วย
เป็นสินทรัพย์ของท่านด้วยนะครับมันก็จะได้รับการขึ้นทะเบียนก็ต้องมีการตรวจอีกทีหนึ่งแหละว่า
ใช่ใช่
ในหน้าวันที่3ปีขึ้นไปในต้นไม้รอดตายกี่ต้น
ครับ
นะครับไอ้ตรงนั้นก็ค่อยมาดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งซึ่งก็เป็นหน้าที่ของบริษัทที่ต้องประสานเนาะส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะดูแลเรื่องกฎระเบียบส่วนเรื่องของการซื้อการขายน่าจะเป็นส่วนของภาคเอกชน
มันทนแรงนะท่านดรมันทนแรงมันไม่ตายเลยนะ
ครับ ครับ
เนี่ยผมปลูกทิ้งผมมาดูผมจะชื่นใจอยู่ต้นเล็กๆนะ
ขนาดต้นเล็กนะ ครับครับ
เอามาปลูกเดือนกันยายนกลางๆเดือนมาดูอีกทีมันยังไม่ตายก็เลยได้กำลังใจเอาดูแลมันดีๆเอามาเอาน้ำเอาอะไรมาให้
ครับ ผมเห็นมาก็ได้มีแต่โทรศัพท์คุยกันเนาะ
ครับครับ
ผมก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับที่โทรหาท่านแล้วก็ได้มาเยี่ยมแปลงนะครับเห็นจริงว่าท่านลงมือจริงนะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้อย่างน้อยนะครับอาจจะตัดสินใจช้าเพราะท่านจะเกษียณปีหน้าแต่อย่างน้อยนะครับผมว่า
<laughs> เริ่มวันนี้
คงไม่นานนะครับถ้าเริ่มวันนี้ความสำเร็จมาแน่นอนนะครับบางคนหลายกระแสบอกว่าปลูกแล้วจะทำอะไรกินผมว่าเปลี่ยนแนวคิดคือการปลูกพืชแบบผสมผสานควรมีไม้โตไว้ด้วยนะครับไม้แม้ว่าจะเป็นเงินออมแต่มันจะให้เงินเป็นก้อนในอนาคตอย่างแน่นอนดูแลไม้วันนี้วันข้างหน้ามันดูแลท่านแน่นอนนะครับแล้วก็ดูแลทุกคนด้วยนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับหากใครแวะมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคายก็สามารถโทรหาท่านผอ.วันชัยได้หรือหากใครสนใจตัวต้นกล้านะครับท่านผอ.วันชัยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับมาตั้งแต่ตอนต้นก็ติดต่อซื้อกล้าพันธุ์จากท่านได้นะครับท่านยินดีบริการและให้การดูแลเนาะ
เริ่มวันนี้ ไม่สาย ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผม ให้คำแนะนำครบวงจรเลย
ครับให้คำแนะนำ
ทั้งเรื่องการจัดน้ำ
ครับผม
คนที่ไม่มีอยากใช้โซลาร์เซลล์ผมก็รับจ้างนะ
ครับผม
ผมมีทีมงานทำ นับตั้งแต่อย่างนี้ท่าน three in one จบในตรงนี้
ครับ
ไม่มีรั้วผมทำให้
ครับ
นะครับไม่มีรถไถผมจัดการให้หมดเลย
ครับผม
ท่านโทรมานี่กริ้งเดียวเลย one stop service เลย
แม้กระทั่งก็คือ one stop service คือรับปลูกให้ด้วยไหมฮะนะครับฟังนะครับท่านผู้ชมก็คือ
ฮะทุกอย่างเลย รับปลูกให้ด้วย ผมรับผิดชอบให้ทุกอย่างเลยนะครับ
โทรมาที่เดียวนะครับการบริหารจัดการจะจบที่นี่และก็ทุกคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องของราคา 9,000 ว่า
ฮะ ฮะ ครับ คือผม มีทีมงานหมดเลย
ครับผม
ท่านมีที่ดินแล้วก็ชี้ไปเลยว่าตรงนี้ทำให้หน่อย
ครับเดี๋ยวก็
ผมทำให้หมดเลย
ให้ทุกคนโทรมาที่เบอร์ท่านเนาะ
ทั้งเรื่องน้ำ ครับผม
ครับแล้วก็โทรมาที่เบอร์ท่านผอ.บัญชัยได้ที่เบอร์
ครับ
นะครับโทรมาปรึกษาได้แล้วก็บอกไว้เลยว่าราคากล้านะครับจะซื้อกับตัวแทนหรือซื้อกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ที่มีศูนย์บริการให้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่ในไทย
0897101332
ในสปป.ลาวนะครับหรือในพม่าท่าขี้เหล็กนะครับก็ราคาเดียวกันนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถเช็คราคาจากศูนย์ก่อนก็ได้นะครับเชื่อว่าความมั่นใจแล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะดูแลแปลงท่านไปจนกว่าไม้ได้ขนาดแล้วก็จำหน่ายไม้ไปด้วยกันเนาะ
โอเคครับ
เรื่องการขายไม้นะครับเป็นหน้าที่ของบริษัทที่ต้องดูแลผู้ปลูก
ครับ
นะครับส่วนเรื่องข้อกฎหมายนะครับหากไม่เข้าใจข้อไหนก็สามารถโทรไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นะครับ
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผอ.บัญชัยมากนะครับฝากไว้นะครับติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามว่าต่อไปก็จะไปเยี่ยมแปลงของลูกค้าของท่านผอ.ที่ได้จำหน่ายต้นกล้าพันธุ์ไปแล้วขอขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ